สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wichada Kulmuangnoi รหัสนักศึกษา หกหกห้าหนึ่งสามศูนย์สองสี่สี่สอง ค่ะ ดิฉันนำเสนอในหัวข้อตลาดสุรนครนะคะ product สินค้าที่ตลาดสุรนครนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อหลักนะคะ เป็นพืชผลการเกษตร เนื้อสัตว์ค่ะ อาหารทะเลนะคะ ด้านราคานะคะ การค้าส่งนะคะจะแบ่งออกเป็นแผนกนะคะ แผนกผักเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทค่ะ แผนกอาหารทะเลเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทถึง เก้าร้อย บาท แผนกเนื้อสัตว์ แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท แผนกผลไม้ เจ็ดสิบ บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ด้านค้าปลีกนะคะ แผนกผักนะคะ ยี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท แผนกอาหารทะเล หกสิบ บาทถึง สองร้อย บาท แผนกเนื้อสัตว์นะคะ แปดสิบ บาทถึง สามร้อย บาท แผนกผลไม้ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ แผนหรือการเติบโตนะคะ ตลาดสุรนครนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองที่มีความเจริญในทางด้านการคมนาคม และการท่องเที่ยว ลูกค้าสัญจรผ่านไปผ่านมาของต่างจังหวัดนะคะ ใกล้แหล่งผู้คนมีอาชีพการค้าขายและร้านอาหารมากมายค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ตลาดสุรนครเป็นตลาดค้าปลีกกึ่งค้าส่ง จะไม่มีโปรโมชั่นต่างๆ แต่จะจัดจำหน่ายสินค้าในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดอื่นๆค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะ ก็จะเป็นแม่ค้าร้านอาหาร แม่ค้าคนกลาง กลุ่มแม่บ้านเจ้าของธุรกิจร้านอาหารส่วนตัว ส่วนมากจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบหก ปีถึง หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ด้านบุคลากรของตลาดนะคะ ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า คนส่งสินค้า พนักงานขาย ผู้รักษาความปลอดภัยในตลาด หัวหน้าผู้ดูแลตลาด ผู้ดูแลความสะอาดในตลาดค่ะ กระบวนการด้านการบริการของตลาดสุรนครนะคะ หากลูกค้าซื้อสินค้าในจำนวนมากนะคะ ทางร้านก็จะมีพนักงานส่งสินค้าถึงรถเพียงแค่แจ้งเลขป้ายทะเบียนรถแก่พนักงาน หรือมีการโทรสั่งสินค้าผ่านเบอร์โทรร้านโดยตรงเพื่อความรวดเร็วในการจัดสินค้า สามารถจ่ายสินค้าได้เป็นเงินสดและ mobile banking ค่ะ และส่วน physical นะคะ ของตลาดนะคะ ราคาถูกมีสินค้าหลากหลาย สดสะอาดปลอดภัย พ่อค้าแม่ค้าน่ารักเป็นกันเอง คุยต่อรองราคาง่ายได้สินค้าไปต่อยอดธุรกิจได้ผลกำไรดีค่ะ สำหรับดิฉันมีนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ